สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่เลยนะครับพอดีเมื่อวานวันหยุดก็เลยไม่ได้เข้ามาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ตอนนี้เรามี รถ พี พี วี นะครับชั้นนำของเมืองไทยเลยนะเป็น Toyota Fortuner Legender นะครับโฉมปัจจุบันเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ พี พี วี ไว้ใช้งานนะครับ ก็ติดต่อบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับ หรือตามเบอร์ด้านล่างได้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูตั้งแต่คันแรกไปจนถึงรถกระบะตรงนู้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็พอดีที่บริษัทมีงานนิดนึงนะครับ งานเลี้ยงปีใหม่ย้อนหลังนะครับ ก็คันนี้นะครับ อ่า ผมจะบอกว่าที่อื่นขายเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ แต่ที่นี่ขายถูกมากผมบอกเลยนะครับ กับ Fortuner Legender นะครับ ผมให้ดูกระบะด้วยนะครับ แล้วก็รถครอบครัวด้วยนะครับ วันนี้นะ คันแรกตรงหน้านะครับ ก็เป็น Legender นะครับ เป็นนี้คันนี้รู้สึกจะเป็นตัว สองจุดสี่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับหล่อๆเลยนะครับ เป็น Legender อ่า เป็น สองจุดแปด คันนี้เป็นเครื่องเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคา หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ราคาถูกกว่าป้ายแดงนะครับ แต่เลขไมล์ก็หลักร้อยนะครับ ผมบอกเลยนะ ใครที่กำลังมองหานะครับ ตัว Legender นะครับ ออปชั่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่นะ ความหล่อของเขานะ ดูได้เลยนะครับ นี่ชุดกันชน Legender ตรงรุ่น ล้อแม็กตรงรุ่นเลย เป็นลายใหม่ Minor Change นะครับ ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี แบบใหม่นะครับ นี่สวยๆเลยดวงเก่าจะเป็นแบบ bi-beam นะครับ แต่อันนี้เป็น Minor Change นะครับ ไฟใหม่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้มันจะมีกล้องมาด้วยนะสำหรับ Legender กล้องจะอยู่ในโลโก้ Toyota นะครับ เพราะเขามีระบบ แจ้งเตือนการชนด้านหน้านะครับ แบบ อ่าเขาเรียกไงแบบบางทีเราเผลอเลยอะไรอย่างเงี้ยระบบรถมันจะเบรกอัตโนมัตินะครับ แต่ตัวกล้องอ่ะจะฝังอยู่ข้างในโลโก้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับ คือของเขามีกล้อง สามร้อย สามร้อยหกสิบ องศาให้นะครับ คือเราสามารถ เห็นตัวรถรอบคันของของเราเองได้นะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีกล้องอยู่ใต้ล่างด้วยนะครับ มันมีระบบแจ้งแจ้งมุมอับด้วยนะครับ อับสายตานะครับ สวยมากนะครับสำหรับ Legender คันสีดำคันนี้นะครับผม ใครสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เน็ตเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการเลย นอกจากรถ พี พี วี รถครอบครัวแล้วนะครับ เรายังมีรถตู้อีกมากมายนะครับ พอดีผมไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะ รถตู้มันอยู่ข้างหลังนะครับ เรามีรถตู้นะครับ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่อ่า ห้าแสนกว่าบาทนะครับ ไปจนถึงหกแสนนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์แน่นอนทุกคันนะครับ Legender นะครับ นี่ เดี๋ยวกลับมาต่อกันที่ Legender ก่อนนะครับ ผม เอาไว้ให้อีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่ไปจองป้ายแดงไว้แล้วยังไม่ได้รถสักทีนะครับ ก็ลองมาดูที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะครับ เรามีให้เลือกนะครับทั้ง สองจุดสี่ และ สองจุดแปด นะครับ ราคาต่ำกว่าท้องตลาดทั่วไปแน่นอนนะครับ ผมกล้าการันตีเลยนะครับ ราคาถูกมากนะสำหรับตัว Legender นะครับ ข้างในก็ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ นะเบาะจะเป็นสีขาวสีดำนะครับ คันนี้ปี ยี่สิบ คันนี้ไมล์เก้าพันนะครับ ราคา หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่น นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ เบาะเป็นสีขาวสีดำนะครับ หลังคาสะอาดนะครับ ตัวบุเป็นสีดำหมดเลยข้างในนะครับ นี่ให้ดูกันพอหอมปากหอมคอนะครับ ว่าเรามีรถครอบครัว พี พี วี มากมายนะครับเนี่ย Legender Vellfire อะไรเรามีหมดเลยนะครับ เผื่อลูกค้าดูป้ายแดงไว้แล้วไม่มีรถนะครับ ก็มาเอารถกับบริษัทเพชรยนต์ของเราได้นะครับ มีสีขาว สาม คันนะครับของ Legender แล้วก็มีสีดำหนึ่งคันนะครับ สนใจคันไหนก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม ต้องอันจริงๆอันนี้เป็นรถเหมือนเป็นรถ test drive นะครับ แต่รถแบบไมล์หลักร้อยนะครับ ตัวรถไม่มีแบบปัญหาอะไรเลยนะครับ เราซื้อมาสำรองไว้สำหรับลูกค้าที่จองป้ายแดงไว้แล้วไม่มีรถนะครับ คันนี้ก็เป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับ เป็นชุดแต่งนะครับ จริงๆ คันนี้เป็นตัว Black Top นะครับ แต่ Black Top มันก็เป็น wrap หลังคามาปกติ อันนี้เจ้าของเดิมน่าจะไม่ชอบนะ เขาก็เลยไปลอกหลังคาออกนะครับ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมนั่นแหละครับ หลังคาเดิมโรงงาน เพียงแต่ว่าปกติแล้วมัน wrap มาจากศูนย์นะครับ คันนี้เลขไมล์สามหมื่นสี่พันกิโลนะครับผมเป็นตัว สอง สองจุดแปด ที อาร์ ดี นะครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะ สวยๆเลยนะเนี่ยมี สอง คันนะครับสำหรับตัว ที อาร์ ดี นะครับคันนี้ยังคันนี้มีคันนี้เป็น Black Top อยู่นะครับ คันนี้หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นนะครับ เนี่ยมันจะดำตั้งแต่ตรงนี้นะเขา wrap มาครับ ดูตรงสติกเกอร์นะเขา wrap อยู่หลังคาข้างบนนะครับ ทุกอย่างโครงสร้างเดิมหมดนะครับ รถบริษัทเพชรยนต์นะครับ ก็ได้รับมาตรฐานอยู่แล้วนะ เปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ใครสนใจคันไหนก็ลองติดต่อเข้ามาคุยกันได้นะครับ Fortuner ที อาร์ ดี Sportivo ก็เป็นรุ่น Limited หายากอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับตัว ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ เพราะว่าของเขาจะมีจุดเด่นๆหลายอย่างนะครับสำหรับตัว ที อาร์ ดี มัน ที อาร์ ดี มันจะเป็นดำแดงอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นโทนสีของเขานะ กระจกก็เป็นไฟฟ้าสี่บานออโต้ทุกบานนะครับ central lock อะไรต่างๆ ระบบวิทยุของเขาก็จะเป็นชุดใหญ่เลยเป็นของ เจ บี แอล นะครับ ทั้งคัน สิบ จุด มีซับวูเฟอร์ฝังอยู่ที่ฝาท้ายด้วยนะครับสำหรับตัว ที อาร์ ดี นะครับ ปุ่ม Engine Start เป็นสีแดงนะครับ Cruise Control พวงมาลัยนะครับ หนังแท้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นโลโก้ ที อาร์ ดี แล้วก็มีแบบเป็นลาย Kevlar นะครับผม เนี่ยทุกอย่างของเขาจะมันจะพิเศษกว่าตัวธรรมดา คือมันจะเป็นของ เจ บี แอล ทั้งคันนะครับ แล้วข้อพันเกียร์ก็เป็น Kevlar แท้จากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ ตัวเบาะก็เป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ตัวเบาะเป็นโทนดำแดงเช่นกันนะครับสำหรับตัว ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ คันนี้ หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ ราคา หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น นะครับ รถปี สิบเจ็ด ไมล์ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับตัว Legender นั่นเองนะ ยังไงก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับรถ พี พี วี รถครอบครัวนะ ใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ เรามีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะมีโฉมปี สิบหก นะเข้ามาอีก ห้าสิบ คันนะครับ ที่เป็นรถหน่วยงานเหมือนรอบที่แล้วที่เคยมีเข้ามานะครับผมยังไงก็ต้องฝากรถครอบครัวไว้ด้วยนะ เดี๋ยวมาต่อที่รถกระบะนะครับ ตอนนี้รถกระบะที่บริษัทเพชรยนต์ก็มีเยอะเลยนะครับ มีทั้ง Revo Cab นะครับสี่ประตูนะครับ ตัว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 เตี้ยตัวสูงนะครับ เกียร์ออโต้เกียร์ manual มีหมดเลยนะครับ ถ้าอย่างตัวอย่างคันข้างหน้านะครับ ก็เป็น Toyota Revo แบบเป็นตัว Smart Cab นะครับคันนี้ คันนี้ Smart Cab นะครับ คันนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้แล้วนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ อี นะครับ ปี สิบหก นะครับ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เบาะนี่ก็สวยๆเลย เป็นหนังนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคา สี่เจ็ด นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะสำหรับใครที่อยากหารถกระบะเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับ ก็เป็นรถที่ขับง่ายนะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ คันนี้ก็เป็น สองจุดสี่ อี นะครับ กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้าแล้ว แล้วก็มีหน้าจอเป็น touch screen นะครับ ไฟแล้วก็มีไฟตัดหมอกแถมให้นะครับ ตัวนี้นะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์พร้อมใช้นะ มีหลังคาแคลิบอยให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หายากนะครับ Toyota Fortuner สองจุดแปด นะครับ Sigma โฟร์ นะครับ คันนี้นะ ราคาเบาๆนะครับสำหรับคันนี้นะ ทะเบียน สองสองเจ็ดสอง ทะเบียนสวยด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจรถ Fortuner นะครับที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือจะเป็นกระบะนะครับ คันเมื่อสักครู่ราคาเจ็ดอ่าสี่แสนเจ็ดหมื่นนะครับ คันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ Toyota Revo สีขาวนะครับ เป็นตัว Smart Cab ตัวสูง คันนี้ไม่มี Carry Boy นะครับ เป็น สองจุดสี่ อี เช่นกันนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ ใครสนใจหารถกระบะนะครับ ที่เป็นเกียร์ออโต้เนาะ ขับง่ายขับสบายนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ เนี่ย เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สองจุดสี่ อี เกียร์ออโต้สีขาวนะครับ แน่นอนที่ผมเคยบอกว่ารถทุกคันนะครับ ของเราไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน เพราะกระจกนะ โตโยต้าหมดหน้าหลังทุกบานนะครับ เราสามารถตรวจสอบประวัติรถทุกคันได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันไหนนะ แล้วอยากดูประวัติรถแจ้งเรามานะครับ เราดำเนินการให้นะครับ คันนี้ก็เป็น สี่ ประตู Prerunner นะครับ สองจุดสี่ อี เช่นกันนะ คันนี้ปี สิบหก นะครับ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะ เป็นรถกระบะ สี่ ประตูนะครับ ของค่ายโตโยต้านะครับผม คันนี้สวยๆเลยเช่นกันนะครับ ห้าสี่เก้า ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มีบาร์หน้าให้นะครับ ครบๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ ใครที่สนใจรถ สี่ ประตูนะครับผม เนี่ยคันนี้เป็นเบาะผ้าเรียบร้อยหลังคาสะอาดทุกอย่างเดิมหมดนะครับรถบริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอกประตูหน้าหลังนะครับมีแต่ของเดิมๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คมาให้พร้อมนะครับ ใครซื้อรถกับเรานะผมบอกเลยว่าสบายใจได้นะครับปลอดภัยแน่นอนรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะมาถึงรุ่นยอดฮิตนะครับคันนี้เป็น Toyota Revo สองจุดแปด จี นะครับ Prerunner นะครับตัวท็อปสุดเลยคันนี้เปิดตัวป้ายแดงล้านกว่านะครับ ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์เหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า คันได้นะครับสำหรับ สองจุดแปด จี คันนี้นะต้องบอกว่า หล่อจริงๆนะครับแล้วออปชั่นเพียบเลยนะครับเป็น เป็นปุ่ม Push Start นะครับมีแอร์หลังเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอก Daytime Running Light มีให้ครบในคันนี้นะครับ ระบบอำนวยความสะดวกค่อนข้างสูงนะครับสำหรับ Revo ตัวนี้นะเปิดตัวป้ายแดงถึงแพงมากเลยนะ ล้านกว่าเลยนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นนะว่ารถกระบะแบบเปิดตัวป้ายแดงล้านกว่า เนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมีกล้องมองหลังอะไรให้เรียบร้อยโลโก้ครบทุกจุด สองจุดแปด จี Max Liner เดิมๆนะครับและที่สำคัญคือกระจกเดิมทุกบานเหมือนที่ผมเคยบอกว่ารถบริษัทเราตรวจสอบได้นะครับ เนี่ย สองจุดแปด จี เกียร์ออโต้ดูสังเกตจากพวงมาลัยเต็มระบบมากนะครับ เป็นระบบ พวงมาลัย multifunction มี cruise control นะครับมีระบบปรับหน้าจอข้างบนนี้ตรงนั้นนะตรงนี้เป็น multifunction นะครับ Entertainment แล้วตรงนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะครับกระจกออโต้สี่บานนะครับเหมือนที่ผมบอกว่าผมบอกแล้วรถคันนี้มัน high-end ที่สุดแล้วเนี่ย เบาะไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้กับเครื่องยนต์ สองจุดแปด แน่นอนนะครับ โคตรแรงนะครับโคตรแรงนะขออภัยนะครับก็คือต้องบอกว่าอัตราการตอบสนองของคันเร่งของเขาดีเยี่ยมเลยนะครับผมยกให้เป็น number one เลยนะครับสำหรับรถกระบะสี่ประตูนะครับอเนกประสงค์เนี่ยเพราะว่ามีแอร์หลังนะครับแล้วตัวเบาะเป็นเบาะหนังด้วยนะครับ มีบาร์ให้นะครับหมดเลยนะมีข้างแล้วก็มีนั่นตรงนี้เบาะ เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆนะครับตัวเบาะพับได้เหมือนเดิมนะก็คือดึงเชือกแล้วก็พับขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็มีเนี่ยแอร์หลังคือปกติรถกระบะมันจะไม่มีแอร์หลังนะครับนี่แต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ที่พามาชมกันนะสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นไหนนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะเป็น มิว เอ็กซ์ นะครับตัว Dynamic คันนี้รู้สึกจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นตัว Dynamic สีแดงแก้วสวยๆเลยนะครับ ราคาไม่ถึงหนึ่งล้านนะครับเปิดตัวอยู่ล้านกว่านะครับคันนี้ก็เป็น isuzudmax นะครับ คันนี้เป็น V คันนี้เป็นน่าจะเป็น V-Cross นะครับคันนี้นะครับ ตอนนี้ Isuzu สีส้มเรามีสองคันนะครับมี V-Cross สามจุดศูนย์ Max นะครับกับ หนึ่งจุดเก้า Gear Auto นะครับแล้วก็ V-Cross คันขาวคันนี้นะครับเป็นปี สิบห้านะครับเป็น Isuzu D-Max V-Cross ขับเคลื่อนสี่ล้อสีขาวมุกนะครับ ราคาเบาๆนะครับสำหรับ Isuzu คันนี้นะก็ต้องบอกเลยว่ารถที่นี่มีแต่สวยๆนะครับ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ โฟร์ wheel นะครับเบาะหนังหน้าจอ Android นะครับ แอร์ออโต้นะครับมีปีให้เรียบร้อยเจ้าของเดิมเนี่ยหลงรักเสียงเพลงแน่นอนเลยนะครับ อาจจะมีการติดชุดเครื่องเสียงมาบ้างนะครับเนี่ยห้องโดยสารสะอาดนะครับสำหรับตัวนี้นะ เป็น isuzudmax V-Cross ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ ใครสนใจคันไหนนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ติชมมาพูดคุยกันได้นะครับ กับผมในเพชรยนต์นะครับ มีรถสวยๆ ท่านเลือกมากมายเลยนะครับ ยังไงก็ต้องฝาก ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามดูจนจบคลิปนะครับหรือใครดูไม่จบก็ ยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ผมอยากแนะนำนะครับรถที่บริษัทเพชรยนต์ของเรามีเยอะมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเนสเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครสนใจรุ่นไหน add ไลน์หรือโทรมาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ ต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ